ให้คุณอ๋อมทักทายแฟนคลับสักนิดนึง
ครับ โอ้โหต้องสวัสดีทุกคนเลยวันนี้ก็คนเยอะมากนะครับตื่นเต้นมากๆเลยครับ
เห็นว่ามาเป็นปีที่สี่แล้วใช่ไหมคะเป็นไงบ้างบรรยากาศปีที่แล้วกับบรรยากาศในปีนี้ค่ะ
ใช่ครับผมมาหลายครั้งมาก อบอุ่นขึ้นทุกปีเลยครับผมครับ
อ่าดูอบอุ่นนะคะทุกปีเลยเมื่อกี้ร้องเพลงฟิตซ้อมไว้นานไหมคะคุณอ๋อม
ครับก็จริงๆแล้วร้องสองเพลงนี้คือร้องร้องประจำอยู่แล้วครับ เรียกว่าเป็นเพลงคือเป็นเพลงชาติผมเลยก็ว่าได้ฮะสองเพลงครับผม
แฟนคลับรู้เลยนะ เพลง ขนาดนั้นเลยเออ
คือร้องได้แค่สองเพลงนะครับ
ตายแล้วขี้เล่นขนาดนี้ไงแฟนคลับถึงได้แบบว่าหลงรักกันขนาดนี้นะคะ
ครับ
เห็นว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะมีเล่นเกมกับคุณอ๋อมด้วยอ่าแล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมของเราในช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าวันนี้คุณอ๋อมไม่ได้มาคนเดียว
ครับผม ครับ
เออเห็นว่าแอบซ่อนผู้หญิงที่รักที่สุดเอาไว
ใช่ ครับพาสาวมาด้วยนะวันนี้
้ วันนี้พาสาวมาด้วยแฟนคลับคะเตรียมผ้าเช็ดหน้ากันหรือยังคะ
พาสาวมาด้วย
วันนี้คุณอ๋อมพาสาวมาด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าช่วงนี้เดี๋ยวให้คุณอ๋อมแนะนำสาวสวยในดวงใจของคุณอ๋อมกันดีกว่านะคะ
ครับผม ครับผมก็เดี๋ยวขอเชิญพบกับคุณแม่ของผมเลยนะครับ
ค่ะขอเสียงให้คุณแม่คุณอ๋อมด้วยค่ะอ่าเดี๋ยวให้คุณแม่
คุณแม่สวยด้วยวันนี้เชิญครับ
ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
นะ
เดี๋ยวคุณแม่นั่งตรงกลาง
ตรงไหนฮะ
นั่งโซฟายาวเลยค่ะ
เชิญ
เดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกันสักนิดนึงขออนุญาตนะคะ โอ้โห เห็นคุณแม่เราไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมคุณอ๋อมถึงหล่อขนาดนี้นะคะอ่ะสวัสดีคุณแม่เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะเอ่ออมรถนอมน้ำมาศค่ะ เป็นคุณแม่อ๋อมค่ะ
ครับผม
อ่าอาจจะแบบว่าบางท่านแฟนคลับน่าจะ
ครับ
คุ้นหน้าคุ้นตาใช่
จริงๆต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยออกงานน้อยมากนะครับ
จริงเหรอคะ
น้อยมากไม่ค่อยได้ออกงาน
อ๋อแต่ว่าเห็นว่า
ครับ
จะแบบว่าคุณอ๋อมเนี่ยจะสนิทกับคุณแม่มาก
ครับผม
เวลาไปไหนมาไหนก็จะแบบว่าไปด้วยกันตลอด
ตลอดครับ
อ๋อตายแล้วน่ารักจังเลยเป็นคู่แม่ลูกแห่งปีได้เลยนะคะ
ครับ
ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ค่ะลองลองแบบว่าเล่าถึงกิจกรรมหน่อยค่ะ เวลาไปกับคุณอ๋อมหรือคุณอ๋อมพาไปเที่ยวเวลาไปกิจกรรมทำที่ไหนกันบ้าง
ครับ ครับผม
ปกติที่ทำกันอยู่ประจำก็จะไปทานข้าวกัน
ทานข้าวครับทานข้าวจะบ่อยครับใช่
โอ้ยไปด้วยคนได้ไหมคะคุณแม่
เวลาว่าง
ขอนี่ไปด้วยคนนะคะเวลา
ครับ
ๆค่ะ
ว่างไปทานข้าวกันอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับผม
รักจังเลยนะคะ แล้วคุณแม่ไหนลองเล่าวีรกรรมคุณอ๋อมดีกว่า เออ ตอนเด็กๆค่ะ คุณอ๋อมเป็นยังไงดื้อไหมคะ
เดี๋ยวแม่เอาเอาวีรกรรมที่แบบว่าออกอากาศได้นะ
โอ้ยมันต้องมีอะไรต้องมีทีเด็ดสิเออไหนให้คุณแม่ลองเล่านิดนึงค่ะ
เราวีรกรรมเรา ครับ
ค่ะ ก็เด็กผู้ชายอะนะคะก็จะซนซนเหมือนเด็กทั่วๆไปอะนะคะ
ครับ
ก็ชอบไปเที่ยวกับเพื่อนๆติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ๋อไปเที่ยว
ค่ะ
ครับ
คุณอ๋อมคะ
ครับ
ติดเพื่อนเหรอคะ
ติดเพื่อนเพื่อนผู้ชายนะครับ
อ๋อ
ครับ
นี่
ครับ
แฟนคลับใจชื้น <laughs> นะคะอ่ะแล้วช่วงนี้ค่ะเห็นว่าเวลาแบบว่าเป็นคุณคุณแม่กับคุณอ๋อมเวลาไปเที่ยวกันหรือว่าไปไหนเนี้ย มีวิธีการแบบดูแลสุขภาพไหมคะเห็นคุณแม่ยังสาวยังสวยอยู่เลยนะคะ
ครับ
คุณแม่มีวิธีการดูแลใส่ใจนะคะ ตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ปกติเวลาเวลาเพลียๆนะคะ คุณแม่ก็จะจะทานสก๊อตรังนกนี่แหละค่ะ
ค่ะ นี่
นี่ไงนี่เป็นเคล็ดลับเลยนะครับ
จริงเหรอคะแล้วคุณอ๋อมนะคะคุณอ๋อมคุณอ๋อมด้วยไหมคุณอ๋อมก็ทานเหมือนกันโอ้นี่
ครับผม ด้วยครับผมด้วยครับผมเห็นบอกว่าตอนนี้มีรสชาติใหม่ออกมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่วันนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นรสชาติใหม่นะคะสสกอตรังนกแท้
อ่า
European Pear Flavor
ครับผม
มีส่วนผสมของลูกแพรนะคะสกัดจากยุโรปเลยนะ นี่ตัวนี้ ถ้าอยากจะสวยเหมือนคุณแม่อยากจะหล่อเหมือนคุณอ๋อมนะคะ ต้องทานสกอตแบบนี้
ครับผม
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ และช่วงนี้ค่ะคุณอ๋อมคะยังมีแบบว่ากิจกรรมหรือว่าช่วงนี้เห็นว่ามีผลงานอยู่เออมีไหนลองแนะนำผลงานช่วงนี้เรามีผลงานอะไรให้ติดตามบ้าง
ครับ ตอนนี้ก็ มีละครที่กำลังออกอากาศอยู่นะครับกำลังเข้มข้นเลย คือละครเรื่อง ถูกต้องนะครับ ลูกไม้ไกลต้นก็ออกอากาศวันจันทร์อังคารนะครับ อยากจะให้ทุกคนติดตามกันเยอะๆครับ
อ๋อกำลังแบบว่าเข้มข้นเลยใช่ไหมคะแล้ว
เข้มข้นเลยครับผม
อื มต้องติดตามนะคะ แฟนคลับตัวจริงดูใช่ไหมคะช่วงนี้เฝ้าเฝ้าหน้าจอเลย นี่วันนี้เจอตัวจริงแบบนี้เป็นยังไงบ้างเออหล่อหล่อบอกหล่อกันมาเลยนะคะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะยังไง เดี๋ยวให้คุณอ๋อมนะคะ
ครับ
ในเนื่องในโอกาสวันแม่
ครับผม
อ่ามีอะไรจะกล่าวให้คุณแม่ของเราหน่อยนิดนึง
ก็คงคงขออวยพรแล้วกันครับ ให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็อยู่กับผมไปนานๆนะครับ ก็จะทำทุกอย่างให้คุณแม่มีความสุขที่สุดครับผม
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้คุณอ๋อมและคุณแม่หน่อยค่ะอืมเป็นภาพสุดประทับใจหอมแก้มสักนิดนึงไหมคะคุณแม่อ่านี่นะคะแม่ลูกอย่างนี้นะคะอ่ะสำหรับใครที่อยากจะดูแลใส่ใจตัวเองนะคะ
ครับ
อย่างคุณอ๋อมแล้วก็คุณแม่นะคะ
ครับ
ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ วันนี้คุณอ๋อมแล้วก็คุณแม่เนี่ยมาแนะนำนะคะเคล็ดลับดีๆไปแล้วนะคะนั่นก็คือดื่มสก๊อตรังนกแท้ของเราอย่างเป็นประจำนั่นเองนะคะ รับรองได้เลยจะหล่อแล้วก็สวยเหมือนคุณแม่แบบนี้แน่นอนนะคะเอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้คุณแม่นะคะ
อ่า
ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะคะที่มาร่วมสนุกกันนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้คุณแม่นั่งด้านล่างก่อนนะเดี๋ยวคุณแม่พักผ่อนทางด้านล่างก่อนนะคะ.